And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกท่านครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 Champion League หรือ BCL กันต่อนะครับช่วงนี้เนี่ยมีผู้เข้าแข่งขันส่งคลิปการแข่งขันมาให้ผมเยอะเลยนะครับถ้าเกิดผมทำคู่ไหนไม่ทันก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้มาดูคู่ที่ 5 นะครับซีซั่นที่ 106 นะซีซั่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นการพบกันระหว่างผู้สมัครหน้าใหม่อย่างคุณอุ้มนะครับพบกับหน้าเก่าอย่างคุณอาร์มครับไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับผมอุ้มนะครับฝากเชียร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์ม บนบิว ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สำหรับคุณอุ้มนะครับนี่เป็นการลงแข่ง BCL ครั้งแรกเลยนะครับผมจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับส่วนคุณอาร์มนะครับผมลงแข่งมาแล้ว 4 ครั้งนะครับทำผลงานได้ดีสุดเนี่ยเคยไปถึงรองแชมป์เคยเข้าชิงมาแล้ว 1 ครั้งนะครับ เรามาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งของคุณอุ้มนะครับใช้สไตล์ Quick Counter ครับกับแผน 4-2-1-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นยานโอบักครับคู่เซนเตอร์คาริดูคูลิบรีกับวัวจิลฟันไดนะครับแบ็กซ้ายอเล็กซ์เกมาโดครับแบ็กขวามาร์กินยอสนะครับมิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนนะครับคาซิมิโลกับลีออนกอเลสกาเนี่ยตั้งเป็น DMF ไปเลยนะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกเควินเดอร์บอยปีกด้านซ้ายเนย์มาร์ครับด้านขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าหน้าเป้าเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ทางฝั่งของคุณอาร์มนะครับใช้สไตล์ Possession Game นะครับ 4-1-2-3 ครับประตูเป็นอีเคคาซิยาสนะครับคู่เซนเตอร์คาริดิคูลิบรีกับวจีฟันได้เหมือนกันด้วยแบ็กซ้ายแอนดรูว์โรบิสันครับแบ็กขวาจาวคาเซโลนะครับมิดฟิลด์ตัวรับฟาบินโยครับตัวรุก 2 คนนะครับเนย์มาร์กับเลโอเนลเมสซี่ครับปีกด้านซ้ายซาดิโอมาเน่ครับด้านขวาจาดอนซานโชนะครับหน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโด Legendary Card นะครับผมอ่ะเอานะครับ คุณอุ้มเขาบอกว่าผมลงแข่ง BCL ครั้งแรกนะครับผมเคยดูแต่ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นลงเล่นแล้วก็ดูคลิปคนอื่นนะฮะแต่วันนี้นะครับลงแข่งเองนะครับครั้งแรกจะเป็นยังไงส่วนคุณอาร์มนะครับผมเคยเข้าไปชิงมาแล้ว1ซีซั่นนะครับแต่ก็แหมทำได้รองแชมป์นะครับยังไปไม่ถึงฝันฮะซีซั่นนี้จะเป็นยังไงครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของคุณอุ้มเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดสีน้ำเงินเข้มโมเดลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับดูจังหวะนี้ก่อนครับเดอะบอยทักทายไปเลย1-0โอ้โห ฝั่งของคุณอาร์มยังไม่ได้สัมผัสบอลเลยนะครับจังหวะเคลียร์ครับนี่ฮะจ่ายปั่นก้อยไปครับเควินเดอะบอยหลุดไปโอ้โห ใช้เป็นลีออนกอเลสกานะครับ DMF นะยืนเป็น DMF ครับนี่กอเลสกา box to box นะครับจ่ายตรงนี้ตัดหลังคูลิบารี่ครับแล้วยิงโอ้โหคนจ่ายก็ปั่นก้อยจ่ายมาคนยิงก็ยิงปั่นก้อยครับหลังเท้าบิดบิดเข้าประตูไป เอาละครับ1-0ครับคุณอุ้มขึ้นนำคุณอาร์มไปก่อนจากเควินเดอะบอย คุณอาร์มนี่ใส่ชุดโมเดลของหนองบัวพิชยะนะครับผมเสื้อสีชมพูหวานแหววมาเลยครับโรนัลโดพลิกได้แล้วยิงลูกนี้เหมือนกันโอ้โห1-1ครับเกมรับไม่ทันได้สัมผัสบอลเช่นกันครับ คุณอุ้มได้ก่อนบุกขึ้นไปเกมรับไม่ได้บอลเลยนะครับผมแล้วได้ 1 ประตู ส่วนคุณอาร์มนะครับเคลียร์มาก็เกมรับก็ไม่ได้บอลเหมือนกันครับเอาคืนได้ 1 ประตูจากคริสเตียโนโรนัลโดครับ ดูครับเราเป็นคูลิบารีนะฮะคือเหมือนกันเลยนะครับคู่เซนเตอร์ของทั้งคู่เนี่ยใช้คูลิบารีกับฟานไดเหมือนกันด้วยนะครับ โอ้โหพลิกได้สวยมากนะครับดูคูลิบารีพยายามที่จะบังเหลี่ยมไว้แล้วนะครับแต่โรนัลโดจับ first touch ดีมากนะครับแล้วหมุนแตะหลบคูลิบารีครับยิงด้วยขวา หมดสิทธิ์นะครับสำหรับยานโอบักเอาละครับกลับมาเท่ากันที่1ประตูต่อ1เหมือนกลับมาเริ่มใหม่นะครับมา4นาทีเท่านั้นครับยิงกันไปฝั่งละ1ลูกครับจังหวะเขี่ยของคุณอุ้มแล้วครับเสียบอลแล้วครับกลับมาเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วนะฮะไม่มีจังหวะเขี่ยแล้วนะครับ บอลไปอยู่ที่ซานโชครับให้ที่เมสซี่เมสซี่ดีดมาให้โรนัลโดครับพลิกแตะสวยครับโรนัลโดโยกจะคืนเมสซี่ครับติดฟานไดบอลไปเข้าทางคาเซมิโร่ครับเบิร์นไปสวยครับเนย์มาร์กับเอ็มบัปเป้ครับกอเลสกาเอ็มบัปเป้ไปแล้วจ่ายช่องนี้เอ็มบัปเป้จ่ายล่วงหน้าไปแล้วครับคูลิบารี ยังเร็วครับยังวิ่งแซงเหลี่ยมเอ็มบัปเป้ได้อยู่นะครับคูลิบารี คุณอาร์มจะได้ทำเกมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเมสซี่ออกไปด้านขวาครับซานโชโอ้โห แต่หลบกิมาโดได้ครับซานโชข้างหน้ามีคูลิบารีครับคูลิบารีโดน double touch ซานโชใส่แล้วเปิดลูกนี้โอ้โหมุมมันแคบอะ เมสซี่ ซานโชไปยืนทางขวาเนี่ยก็จะ เปิดบอลจากเท้าขวาได้ง่ายนะครับ ดูท่าดูทีแล้วคู่นี้น่าจะแลกกันมันแล้วครับบอล คู่ที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนแบบนี้นะฮะใส่กันมันเลยนะครับจุดพลุมาตรงนี้เป็นบอลของคุณอาร์มครับ เมสซี่ให้ยัดไปโรนัลโดครับจ่ายจังหวะเดียวเนมาคืนจังหวะเดียวเช่นกันครับแต่ว่าคูลิบารี่วันนี้ทำงานหนักเลยครับ คูลิบารี่ฝั่งนี้ก็ประกบโรนัลโดฝั่งนู้นก็ประกบเอ็มบัปเป้ครับ จ่ายขึ้นบอลไม่ดีครับคุณอุ้มบอลเข้าทางซานโชโรนัลโดแตะจังหวะนี้ให้ซานโชยิงด้วยขวาลูกนี้ก็ติดยานโอบักครับ ซานโช หุบเข้ามาด้านในนะครับมุมนี้มันเข้าเท้าขวานะฮะซานโชเท้าขวานะครับเวลายิงเนี่ยมันจะมุมมันอาจจะลำบากหน่อยนะครับนี่เป็น โอ้นี่เป็นฟีเจอร์ซานโชในแพ็ค Enchanting Dribbler นะครับหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงบอลนะครับผม เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับลูกเตะมุมของคุณอาร์มครับ เนย์มาร์ครับอยู่ที่บอลครับเปิดด้วยขวาเข้าไปข้างในเคียวมาได้ครับแถว 2 ยังมีเมสซี่เก็บครับคันเซโลมาเซตกันใหม่ที่โรเบอร์สันครับ โรเบอร์สันรอให้เพื่อนร่วมทีมยืนตำแหน่งให้ดีก่อนนะครับถ้าเสียบอลไปจังหวะลูกแต่มุมแบบนี้เดี๋ยวจะโดนสวนกลับได้ครับโรเบอร์สันได้ stunning cross ใส่เข้าไปด้านใน โรนัลโดไม่ถึงครับแหมตั้งใจยืนมงเลยนะครับกอเลสกาเก็บได้ครับคุณอุ้มจะสวนเลยครับเนม่าฝากไว้ที่ซาร่าเบิร์นไปเอ็มบัปเป้กอเลสกาให้ที่เดอะบอยเบิร์นนี่แหละครับสไตล์ Quick Counter นะครับคุณอุ้มส่วนคุณอาร์มเนี่ยก็เป็น Possession Game นะครับสไตล์จะเล่นค่อนข้างต่างกันนะครับแล้วก็เข้ากับสไตล์ที่เลือกมาได้เป็นอย่างดีนะครับซานโช speed มาครับคูลิบารีเอาอยู่หรือเปล่าไม่อยู่ครับเปิดเข้าไปแต่ว่าโอ้โหต้องชกออกมาก่อนครับยาโนบัก ว่าคูลิบารีวิ่งตามซานโชไม่อยู่นะครับแล้วได้เปิดซะด้วยนะได้ลุ้นซะด้วยนะครับ แต่ก็ป้องกันมาได้ครับคุณอุ้ม ขึ้น เกมมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับหลัง
Cuando arranca de esa manera es una
จากที่เสมอกันไป 1-1 นี่คือรูปเกมดูสูสีกันเลยนะครับโอ้โหทุ่มสุดตัวครับกอเลสกาแต่ไม่ได้บอลมาครับ
pesadilla para los defensores. Pone primera y hasta el arco no para.
เซตใหม่ครับเนี่ยฮะคุณอาร์มจะค่อยๆต่อบอลนะครับเข้ากับสไตล์ที่เลือกเลยนะครับ Possession Game
Fabinho.
ดูจังหวะเข้าบีบของคุณอุ้มนะครับ
Aparece Van Dijk.
ถ้าเป็นแดนของคุณอาร์มก็จะพยายามบีบไว้นะครับ
Neymar.
แต่พอลงมาแดนของตัวเองเนี่ยก็จะ พยายามคุมโซนนิ่งอยู่นะครับ
Está atento y corta.
Intuyó el envío y se la jugó.
ต่อบอลเสียแล้วครับเป็นบอลของคุณอุ้มบ้างครับกอเลสกาให้ช่องนี้ครับเอ็มบัปเป้ต้องออกมาหรือเปล่าครับมากาซิยาส
Goretzka.
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
ต้องออกมา เลยครับเหมือนแรงไปด้วย นะครับ
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera.
เข้าสู่ช่วง2 นาทีสุดท้ายแล้วครับ ได้กันมาคนละลูกในช่วงจังหวะเขี่ยต้นเกมนะครับแล้วก็สูสีดูดีคู่ขี้คู่ขี้กันมานะครับยังไม่มีประตูเพิ่มครับ
There will be 1 minute added time.
เอาละครับเพสุดท้ายจะเป็นของคุณอุ้มหรือเปล่าครับซาร่าได้บอลตรงนี้ให้ที่เอ็มบัปเป้ล้นตัวยิงเรียบร้อยเลยครับผมแหมเพสุดท้ายของครึ่งแรกครับทด1 นาทีโอกาสทองเป็นของคุณอุ้มนะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ แหมตัดได้แล้วบอลมันทางขวานะครับจากการขึ้นเกมของโมซาร่าครับ speed ตัดเข้ามา ด้านในแล้วแทงให้
Una salida en falso floja, bien aprovechada por el rival.
กับคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ โอ้โหชิงความได้เปรียบไปในครึ่งแรกนะ
Mbappé presionó bien y provocó el error del rival.
ครับ ทด 1 นาทีตอนนี้46 กว่าแล้วนะครับเคลียร์ก็น่าจะหมดเวลาแล้ว
Deben estar lamentándose
นะฮะ
por no haberla reventado.
ยานโอบักสะใจเลยครับ เพสุดท้ายได้ประตูซะด้วยครับดูฮะ ต้องชมตั้งแต่ซาร่านะครับ แล้วยิงเนี่ยล้มตัวยิงนะฮะเสียหลักยิงนะครับแต่ก็ยังพอที่จะส่งบอลเข้าตะข่ายไปได้นะครับคือทิศทางดีด้วยนะครับ คูลิบารี่สกัดพลาดครับแล้วฟานไดไม่ได้เข้านะครับ เอาละครับ ได้เพิ่มอีก1ประตูครับคุณอุ้ม2ประตูต่อ1จากคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ 45+2 นะ
Cuando miro el reloj y marca que se ha terminado la primera mitad,
ครับจบครึ่งแรกไปนะครับ นึกว่าจะจบแบบ 1-1 นะฮะโอ้โหแล้วครองบอลน้อยกว่าเยอะเลยนะครับตาม
final de los primeros 45 minutos.
สไตล์เลยนะครับ
Hemos visto un primer tiempo muy interesante, muy atrapante, con 3 goles y una ventaja mínima.
36% นะฮะ Quick Counter ของคุณอุ้มนะครับ ครองบอลได้น้อยกว่า คุณอาร์มนะฮะคุณ
Veremos qué pasa en la segunda parte.
อาร์มนี่ Possession Game นะครับเน้นต่อ บอลครองบอลนะครับ
Un partido abierto, con llegada en ambas áreas y un resultado apretado que refleja el desarrollo.
ต้อง บอกว่าทั้งคู่ เล่นตามสไตล์ที่เลือกมาเลยเป๊ะๆนะฮะ
No me sorprendería ver más cambios
แต่คุณอุ้มมีโอกาสยิงไป 2 ครั้งก็เข้ากรอบ2ครั้งแล้วได้2 ประตูเลยนะครับ
en el marcador en la segunda mitad.
นี่แหละครับ Quick Counter ก็ต้องอาศัย จังหวะคมด้วยนะครับ
Luego de 45 minutos, el marcador indica 2-1.
เอาละครับครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับฝั่งของคุณอาร์มเคลียร์นะฮะบุกจากซ้ายไปขวาสลับฝั่งกันนะ
Ya vivimos los primeros instantes de esta segunda parte.
ครับบอลอยู่ที่ซานโชให้ ที่คานเซโลครับเติม ขึ้นมาคานเซโล stunning cross เข้าไปด้านในต้องมง เคลียร์ไปก่อนครับ
Busca por arriba con este centro.
เกือบถึงเหมือนกันนะครับโรนลโดนี่ตั้งหน้าตั้งตาจะกระโดดถีบแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ <laughs> ลูกเตะมุมของคุณอาร์มครับขาซ้ายของเมสซี่ อุ้ยโรนลโดโขกลูกนี้
Gana arriba, cabezazo.
ต้องระวังครับ
Estuvieron cerquita de marcar.
จังหวะ โขกจังหวะโฉบของคริสเตียโนโรนัลโดครับ
El intento fue bueno, es cierto,
เมสซี่เปิด
pero uno esperaba que
ด้วยซ้ายนะครับโรนัล โดขึ้นคนเดียวเลยครับขึ้นสูงกว่าเพื่อนเลยแต่ว่าหม่งข้ามคานไปนะฮะกดไม่ลงครับ
como mínimo el remate fuera al arco.
ยังไม่ได้ประตูที่2ยังไม่ได้ประตูตีเสมอนะครับคุณอาร์มมีโอกาสมากกว่านะฮะ จุดพลุไปตรงนี้บอลเป็นของใครครับเป็นของคุณอาร์มครับเมสซี่ยัดไปให้กับโรนัลโดครับฝากที่เนมา
Neymar.
เนมา ทางซ้าย
La abre al sector izquierdo, buen pase.
มาเน่ครับมาเน่ stunning cross
La adelanta, tira un puntapié larga.
บอลระดับนักแข้งนะครับแต่ว่าหยานโอบักออกมาตะครุบได้ดีครับ
Si mal no recuerdo, esta es la primera vez que intentan atacar por el medio.
เป็น defensive goalkeeper นะครับออกมาตัด บอลได้สวยครับ
Hasta ahora estuvieron jugando muy abiertos,
แล้วขว้างออกมาถึง กองหน้าเลยครับเอ็มบัป
buscando lastimar solamente por los laterales.
เป้พลิกมาทางซ้ายครับเนมา ย้อนไปที่เอ็มบัปเป้ครับเนมา
Neymar
รอแบ็กเติมครับอเล็กซ์กิมาโดคันเซโลยังไม่เข้านะครับคันเซ โลดักอยู่แต่ว่าให้ตรงนี้ครับเนมาได้เปิดเข้าไปด้านในโฉบมาลูกนี้เดอะบอยซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วบอลปาดไปหมดเลยเข้าประตูไปเฉยเลยครับโอ้โห
intenta un pase al vacío. Brillante maniobra.
มุมยังแคบเลยครับแต่ว่า <laughs> ส่งบอลเข้าประตูไปได้ครับเควินเดอะบอยโอกาสไม่ค่อยมีนะครับคุณอุ้มแต่พอมีโอกาสแล้วแหมเพิ่ม สกอร์ได้แล้วเป็นลูกที่
Y de esta manera se encaminan hacia el triunfo.
3เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ
Ahora ganan por dos.
เดี๋ยวบอยโฉบ แล้วกิมาโดนะครับผมที่ตาม ประกบเดอะบอยมา
Impresionante la forma en que terminó empujando la pelota,
โฉบแล้วกิ มาโดคว่ำไปนะครับ
aprovechando ese error.
ประตูของคุณอาร์มก็เป็นคาซิยัสนะฮะ
Una confusión imperdonable en el área.
นี่ดูอีกทีนึงครับแล้วเสียหลักคว่ำไปนะครับแล้วบอลมาหาเดอะบอยต่อนะครับเดอะบอยไม่คว่ำนะฮะไม่ล้มนะครับ ว่า คาซิยาสก็ล้มตัวไปแล้วนะครับผมโดนป้ายลูกนี้ถึงมุมจะแคบแต่ว่า ทั้งกองหลังทั้งประตูเนี่ยเสียหลักไปนะฮะจังหวะล้มพอดีนะครับผมโอ้โหโอกาสน้อยนิดครับคุณอุ้มแต่ว่าสร้างสรรค์เป็นประตูได้นะครับ เอาละครับมีหยุดเกมแล้วครับตอนนี้3-1นะฮะคุณอุ้มได้เพิ่มอีก1ประตูครับ คุณอาร์มน่าจะอยู่ไม่ไหวแล้วครับต้องเปลี่ยนตัวสำรองในขณะที่คุณอุ้มตรงนี้ไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับยังใช้11ตัวจริงเหมือนเดิมนะฮะแต่ต้องดูว่าคุณอาร์มขยับตำแหน่งไหนบ้างนะครับ เมสซี่ถูกถอดออกไปนะ ครับส่งไคฮาวเวตลงมานะครับ
Me parece que se viene un cambio. A ver,
มิดฟิลด์ตัวรุกนะ ครับแล้วก็เนมาร์มิดฟิลด์ตัวรุกอีกคนนึงนะครับส่งสตีเวนเจอราร์ดลง
hay un jugador preparándose para ingresar.
มานะครับ
Una linda ventaja de 2 goles.
แล้วก็ซาดิโอ มาเน่ครับถูกถอดออกไปนะครับส่งโมซาร่าลงมา
A ver cómo sigue esto.
ครับมาดูจังหวะของคานเซโลครับ
El técnico seguramente se pondrá furioso si desperdician esta nueva ventaja.
คานเซโลได้เปิดเข้าไปด้านในฮาวเวต โขกลูกนี้โอ้โหติดเซฟยานโอบัก
Abre la defensa con un pase entre líneas.
เนี่ยลงมาสัมผัสบอลครั้ง แรก
Salen de contragolpe.
โอ้โหแล้วดูจังหวะนี้ ครับเอ็มบัปเป้
Abre muy bien defensa con este pase.
ขอบอลแล้วครับไปแล้วครับผม
Mbappé recibe con peligro.
ข้างหน้ามีคูลิบารี่ครับรอจังหวะดีด ตรงนี้สั้นๆติดคูลิบารี่
Qué bien leyó el pase. Corte providencial.
เกือบไปครับต้องระวังจังหวะ
Era un contragolpe soñado.
Quick Counter attack ของคุณอุ้มด้วยนะครับ
Tenía opciones de sobra para elegir.
มาใหม่ ครับคุณอาร์มจู่โจมขึ้นมาทางซานโชครับ
Pero se equivocó de manera increíble,
double touch ใส่แล้ว double touch อีกหนึ่งทีผ่านไปได้เป็นจังหวะได้เปรียบครับอาจารย์ให้เล่นต่อไปครับเจอลาดรอจังหวะแทงซาร่าดีดซ้อนมาโรนัลโดยิงลูกนี้ติดเซฟยาโน
casi con displicencia. Puede rematar. ¡Atención! ¡Disparo al arco!
บักอีกหนึ่งที
¡Qué buena tajada del uno! Ronaldo no lo puede creer.
ยังไม่ได้ดอกที่ 2 ครับยังไม่ได้สกอร์
El remate fue soberbio, pero lo del arquero es para aplaudir de pie.
ที่2 ครับ คุณอาร์ม โอ้โหทำได้สวยนะครับตั้งแต่ซานโชแล้วนะครับแล้วซาร่าดีดลูกหลังมาให้กับโรนัลโดยิงดีแล้วนะครับเกือบจะเข้าสามเหลี่ยมแล้วแต่ก็ยังติดเซฟของยานโอบัก ยังเป็นลูกเตะมุมของคุณอาร์มครับ เป็นเท้าซ้ายของฮาวเวิร์ดครับรับหน้าที่เปิดเตะมุมเข้าไปด้านในฟานได้โขกเอาจนได้แล้วครับประตูที่2มาแล้ววอจิฟานไดฟ์ กว่าจะได้ลูกที่2ครับต้องให้เซนเตอร์ขึ้นมาโขกนี่โอ้ฟานไดฝั่งนี้เซ็งเลยฮะ โอ้โห ก็ตั้งเซนเตอร์ขึ้นมาโมงจากลูกเตะมุมแล้วครับ โลนโอ้โหฟานไดเจอฟานไดครับใครตัวจริงตัวปลอมไม่รู้ครับ <laughs> นี่
Giró, enganchó, escapó y marcó un verdadero golazo.
ฟานไดตัวนี้สู้กับฟานไดตัว นั้นครับ
Cómo aguanta la presión,
เธอ และฉัน
qué bien usa su cuerpo para cubrir la pelota
นั่นเอง
y quedar
ฟานไดของคุณอุ้มไม่ขึ้นนะครับ เอาละครับอย่างน้อยๆได้มา1ประตูครับตีตื้นขึ้นมาจากโอจิฟานไดครับคุณอาร์ม เหลือเวลาประมาณ20 นาทีในแมตช์แรกนะครับ จังหวะเคลียร์ของคุณอุ้มครับเดอะบอยให้ที่ซาร่ามีแชทขึ้นมาครับขออภัยครับ <laughs> ยังไงครับยิงไม่สนใจเข้าไปเลยโอ้โหแต่แชทนี่เป็นแชทของหน้าจอคุณอุ้มเลยครับยังมีสติสัมปชัญญะนะครับผมวิปัสสนาไม่เกี่ยวแล้วครับผม <laughs> ยังยิงเข้าประตูไปได้ครับเอ็มบัปเป้โอ้โหคาซิยาสพี่แกจะไม่เซฟเลยใช่ไหมแมตช์นี้ โอ้โหโอกาสไม่ค่อยมีแต่ว่าพอทำบอลขึ้นมาได้แล้ว มันจะเคลียร์ไม่ดีด้วยนะครับคุณอาร์มจังหวะกองหลัง แล้วเป็นเอ็มบัปเป้เจ้าเดิมขาเดิมครับเพิ่มเติมสกอร์โอ้โหบอลปิ้นครับ จะเคลียร์บอลนะฮะฟาบินโญ่นะครับบอลเข้าทางเดอะบอยแล้วจ่ายเอ็มบัปเป้ทัด ซัดด้วยซ้ายลูกนี้ครับคาซิยาสก็ไม่ได้เซฟเช่นเคยครับ โอ้ยกว่าจะได้มาแต่ละลูกนะคุณอาร์มแล้วมาเสียแบบ 4-2 ครับแต่เวลายังไม่หมดครับสู้ต่อไปนี่แหละครับฟุตบอล ลูกกลมๆมีลมอยู่ด้านในครับซานโชเอาใหม่หมุนหนึ่งรอบครับโรเบอร์สัน stunning cross ใส่โอ้โหติดหัวฟันได้ครับมึน บอลไม่ออกนะครับฮาแวตมงชงมาซานโชต่อโรเบอร์สันให้สั้นๆซานโชเปิดโรนัลโดโค้งอีกทีอ้าวเข้าครับโอ้โหมงระยะไกลเหมือนกันนะครับคริสเตียโนโรนัลโด ขอจุ๊บหัวนมช่วย โอ้ยความพยายามอยู่ที่ไหนครับความพยายามอยู่ที่นั่นครับคุณอาร์มเอาจนได้ครับประตูที่3โดนยิงหนีก็ยิงตีตื้นขึ้นมาอีกหนึ่งลูกครับ จังหวะคอสจากด้านซ้ายนะครับ ต้องชมโรนัลโดครับ สลัดคูลิบารี่ได้นะครับแล้วก็โฉบต่อหน้าต่อตาคูลิบารี่ครับเพราะฟันไดเนี่ยออกไปข้างนอกแล้วนะครับนั่นฟันไดไปกระแทกตัวที่เปิดนะครับข้างในก็เหลือคูลิบารี่คนเดียวครับ ขึ้นได้สูงกว่าคูลิบารี่นะครับโรนัลโด เอาละครับคุณอาร์มตีตื้นมาอีกหนึ่งครั้งครับ3-4เอาละครับฝั่งของคุณอุ้มมีกดหยุดเกมบ้างแล้วครับได้เวลาตัวสำรองของคุณอุ้มบ้างครับ บูโน่ ฟาร์นันเดสลงมานะครับผม นิโคโลบาเรล่านะครับลงมาแทนลีออนกอริสกาและตั้งเป็น DMF นะฮะ ส่วนฝั่งคุณอาร์มเนี่ยเปลี่ยนโควต้า3ตัวรวดไปแล้วนะครับเปลี่ยนครบไปแล้วนะครับ เหลือประมาณ10นาทีนิดๆนะครับ กับการตามหลัง1ประตูครับ แต่เป็นจังหวะ gameplay เกมบุกของคุณอุ้มครับยัดไปตรงนี้จ่ายเบิ้ลจังหวะเดียวครับซาร่าคืนที่บูโน่ไฟนันเดสโอ้ควายลูกนี้ยิงโอ้ล้ำหน้าเปล่า ไม่ล้ำก็ใส่สกอร์สิครับ5-3โอ้โหอย่างเหนือเลยโอ้โหต้องชมตั้งแต่บูโน่นะครับ ควายจ่ายลูกนี้แบบโคตรเหนือครับ โอ้โห บอลก็เริ่มมาจากบูโน่เลยครับแล้วไปที่ซาร่าคืนมาบูโน่ โอ้โห action นี้สวยสดส่งเข้าประกวดได้เลยนะครับนี่ถ้าเกิดไม่มี ประกวดประตูสวยงามใน BCL ผมว่าลูกนี้เนี่ยน่าจะติดอันดับเลยฮะ สวยจัดสวยจัดสวยจัดลูกนี้เดี๋ยวดูครับนี่ครับเริ่มบูโน่นะครับแตะมาให้ซาร่าซาร่าแล้วโอ้โหแล้วดูบูโน่ครับ แตะด้วยจับบอลด้วยเท้าซ้ายนะครับแล้วก็ไขว้หลังด้วยเท้าขวาครับดูจังหวะนี้นะครับแตะแล้วโอ้โหเหมือนมีตาหลังครับแล้วแหมมันเสี่ยงที่จะล้ำหน้าด้วยนะครับคาซิยาสก็เหมือนเดิมครับยังไม่เซฟ <laughs> โอ้ยประตูที่5ของคุณอุ้มครับระเบิดฟอร์มฮะนี่ลงแข่ง BCL ครั้งแรกนะครับ5ประตูต่อ3ครับ แต่บอล2แมตช์นะบอล2นัดนะครับ คุณอาร์มอาจจะมีแก้ตัวในนัดที่2ได้นะครับเพราะฉะนั้นรักษาสกอร์ไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โดนยิงแล้วคือต้องเล่นเผื่อนัดที่2ด้วยนะครับนับประตูรวมกันนะครับ เหลือเวลาประมาณ5นาทีครับอย่างน้อยๆถ้าเกิดได้คืนมันสัก1ประตูจะดีขึ้นในนัดที่2นะครับโรนัลโดโขกอีกทีนึงไม่ได้ครับ บอลไม่ไปไหนครับโอบักตะคุบ เหลือประมาณ 2-3 นาทีครับจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่าโอ้โหคว้างมาครึ่งสนามครับยานโอบัก บอลเป็นของคุณอาร์มครับเอาละครับโอ้จะจ่ายติดบาเรล่าครับ แล้วคุณอุ้มจะไปต่อแล้วครับอ๋อ รีบไปหน่อยเร่งไปหน่อยครับเร่งไปหน่อยครับอู้ทด6นาทีครับยังมีเวลาสำหรับคุณอาร์มครับที่จะได้ประตูเพิ่มอีกสัก1ประตูแต่จ่ายติดคาเซมิโร่อีกแล้วครับจะเสียเพิ่มหรือเปล่า บอลไปถึงเจอราร์ดครับออกไปด้านซ้ายครับซานโชมาดวลกับมาร์ควินยอสครับมาร์ควินยอสหมดแรงแล้วนะครับซานโชม้วนกลับมารอแบ็กเติมครับให้โรเบอร์สันเน้นเปิดครับ คุณอาร์มเน้นเปิดเข้าไปโรเบอร์สันโอ้ยมาเสาสองแหม ยังติดปลายมือของยานโอบักนะถ้าไม่ติดนี่ มีตัวรออยู่แล้วที่เสาสองนะครับโอ้โหเกือบไป 5-3 5-4 นี่คือมันมีผลนะฮะยังได้เปิดอีกหนึ่งครั้งครับ stunning cross เข้าไปครับคานเซโร่มาร์ควินยอสมงเคลียร์มาแถว2โอ้ยไม่เล่นบอลครับฟาบินโยถอยหลังครับอาจารย์เป่าจบไปเลยครับแมตช์แรกนะครับผมคุณอุ้ม5ครับคุณอาร์ม3นะครับผมแล้วเป็นแฮตทริกของคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับโอ้โห ขอบอลกลับบ้านไปเลยครับ ทั้งคู่ก็เล่นตาม ทีม play style ของตัวเองที่เลือกมานะครับคุณอุ้ม Quick Counter นะครับสวนกลับดูฮะครองบอล 38% เท่านั้นนะครับแล้วมีโอกาสยิง 5 ครั้งเป็นประตู 5 ครั้ง 100% เลยนะครับส่วนคุณอาร์มเนี่ยครองบอลเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่าสาย Possession Game นะครับยิงไป 8 แต่ว่าได้มาแค่ 3 นะครับส่วนนัดที่2นะครับคุณอาร์มแก้ตัวได้นะครับคุณอาร์มชนะ 1-0 นะครับแต่ว่าประตูรวมนะครับจะเป็น 5 ประตูต่อ 4 นะครับคุณอุ้มเฉือนเอาชนะคุณอาร์มผ่านเข้าสู่รอบที่ 2 ต่อไปนะครับส่วนคุณอาร์มก็ตกมาสายล่างนะครับรอผู้แพ้นะฮะระหว่างคุณเบฟกับคุณเท่สายบนนะครับใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปรอติดตามรับชมนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ